นานๆทีจะเจอใครที่ตั้งใจขนาดนี้ น้ำเนี่ย ชอบชอบ ปล่อย ปล่อยฉัน ปล่อย ปล่อย
หยุดนะ ปล่อยตัวไม่เดินเดี๋ยวนี้
เฮ้ยจับไว้
Cut เป็นดีมาก
ขอบคุณครับพี่มี่
เอา playback เลย
ครับผมพวกเรา playback
ขอโทษครับ
น้องเพชรครับลุกขึ้นเร็วมา ครับเป็นไงบ้างครับปลอดภัยนะครับ
ครับผม
เก่งมากเลยนะคะเล่นดีทั้งคู่เลย
ปลอดภัยนะครับน้อง
ค่ะ ขอน้ำนักแสดงหน่อยเร็ว
ฟินเนี่ยเก่งนะเนี่ย เข้าฉากวันแรก เจอฉากยากยังทำได้ดีขนาดนี้
กว่าฟินจะได้มาเล่นละครเนี่ย มันไม่ง่ายนะ ฟินแค่อยากทำให้มันดีที่สุดอะ
นานๆทีจะเจอใครที่ตั้งใจขนาดนี้ น้ำเนี่ย ชอบชอบ ฟินอาจจะเพิ่งเข้าวงการ ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวยังไง น้ำสอนให้ได้นะ ว่าจะต้องบริหารเสน่ห์แบบไหน จัดการกับพวกแฟนคลับยังไง ทำยังไงถึงจะมีกระแส แล้วก็ทำให้เราดัง มีงานในวงการไปตลอด
ฟินยังคงใหม่กับวงการนี้จริงๆอะ งั้นคงต้องรบกวนให้น้ำช่วยสอนฟินหน่อยนะ
น้องฟินคะ
ครับ ว่าไงครับ
ถ้าเรียบร้อยแล้วอะก็เชิญนะคะ
ได้ครับ
เธอที่ฉันเคยไว้ใจมาในวันนี้ไปนอนอยู่ข้างใครคนไม่รักดีเสียแล้วก็เสียไปผู้ชายเลวๆบอกเลยฉันไม่เสียใจก็เธอที่ฉันเคยไว้ใจกลายเป็นงูพิษทำชีวิตร้อนเหมือนไฟคนไม่รักดีเสียแล้วก็เสียไปผู้ชายเลวๆบอกเลยฉันไม่เสียใจไม่แคร์